ซี วี ดี International ภูมิใจเสนอ จอมยุทธภูเขาซูซาน ซี วี ดี International ให้เสียงภาษาไทย
อาจารย์ ตะวันจันทราเชื่อมกันแล้ว อาจารย์ตะวันจันทราเชื่อมกันแล้ว อาจารย์ เอ๊ะอาจารย์ล่ะ ตะวันจันทราเชื่อมกันแล้วอาจารย์ไปอยู่ไหนล่ะ อาจารย์ เจ้าอินร้อยมากจะทนไม่ไหวละมาข้าช่วยนะ
นั้นเหรออย่าเพิ่งยุ่ง
ทำไมล่ะข้าช่วยไม่ได้เลย
อาจารย์บอกว่า กระบี่ไพรใช้พลังวัดติงเหรอดวงของเจ้ากึ่งร้อนกึ่งเย็นเป็นกลางไม่ควรแต่ต้องกระบี่ไพรนะ
ฮะ งั้นอย่าหาว่าข้าใจดำก็แล้วกัน
สิผู้พี่ไฟน้ำแข็งข้าใกล้มอดแล้วล่ะ
ติงเหรอใจเย็นๆเดี๋ยวอาจารย์เข้ามาแล้ว
อืม
นั้นไฮอย่าไปเอาถ่านน้ำแข็งใส่อีก อย่าให้ไฟของติงเอ๋อมอดเชียวนะ
เอาล่ะ ดวงข้าไม่ใช่ตะวันจันทราไม่ใช่เหรอ <laughs> เรื่องอะไรต้องใส่ทานให้ ข้ากลัวจะทำให้งานของเจ้าเสียนะ
เจ้า
หุบปาก คืนนี้ตะวันจันทราจะเชื่อมต่อไฟร้อนไฟเย็นไม่มีวันมอดเป็นวันที่เราจะหลอมกระบี่ไพรกระบี่ม่วงสำเร็จอย่าได้ทะเลาะกัน เฮ้ย เฮ้ย รวมเป็นหนึ่งเดียวกัน